ไปนอนเลย
ครีมก็ไม่ร้อนหรอก
นะ
สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ หายไปหลายวันเลยค่ะ
อา
พบพอกันคือเกาจ้าสองสติกสลาฝั่งโค้งจ้า วันนี้เรามากินข้าวริมน้ำคลองจ้าบรรยากาศดีดีจ้ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ยว่ายสวยจังเลย เป็นนางสาวไทยได้เลยอ๋อเหรอ
มาม่าสิตุ๊ก
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อมาม่ามาม่าสิโต๊กเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรกับข้าวเราวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
มีข้าวจี่ค่ะวันนี้
ข้าวซีจีข่าวพี่น้อง
ไม่ได้อาบบอกมอง
เนี่ย อากาศก็หนาวหนาวเนาะจีเขากิน
แล้วก็มีน้ำซา
มีชาค่ะมีชา
แล้วก็มีชาค่ะ แก้มนิดหน่อย แล้วก็เมนูถัดไปก็จะเป็นต้มมาม่า
ต้มมาม่า
บ้านคนอื่นอาจจะ
โควิดไม่มีงาน
ไม่ไม่ไม่บ้านคนอื่นอาจจะเรียกว่ากิน แต่บ้านเราเนี่ยไม่รู้ว่าเรียกอะไรสิบห้าสิบหกห่อค่ะ <laughs>
ข้าวอีกหนึ่งกระสอบ
ข้าวอีกเนี่ยสองกิโลค่ะ
ช่วงไม่มีโควิดไข่อีกสิบฟองจ้า
สิบสองค่ะ ไข่สิบสอง
โอ้โห
เรา <laughs> เรากินกันแบบว่า อากาศบรรยากาศบ้านๆเนาะอย่าถ่ายภาพรวมให้ดู เนี่ยค่ะ บรรยากาศริมคลองค่ะ สวยค่ะ
อันนี้ลูกนะคะ
บรรยากาศดีค่ะ
อันนี้ลูกชาย
อ๋อลูกชายเหรอคะ
มีแต่ลูกไม่มีพ่อเหรอคะ
ไม่มีพ่อ
หาพ่อยังไม่ได้เลยค่ะ
จ้า
โรยเกลือให้หน่อยค่ะโรยเกลือ
เนี่ย
โรยเกลือ เนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ โซ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ฮะ
<laughs>
เอาตีกับนี่
เดี๋ยวเรามาถาเบิ่งกันเนาะจ้ะวิธีเคยเกาจีเนาะจีแบบบ้านๆเลยเนาะทาเกลือแล้วก็จืดจีเลยจ้ะ
โรยเกลืออย่างเดียวโรยเกลือค่ะโรยเกลือ
ใส่ไข่อยู่อ่ะใส่ไข่อยู่อ่ะ
ไข่เอาไว้ใส่ตอนมันสุกแล้วไงเหลืองแล้ว
ใส่ ไม่ไม่ถามว่าใส่ไหม
ใส่ไข่นิดหน่อยค่ะ
จ้ะใส่ไข่เนาะกินแบบคือบ้านเฮาเลยเนาะ บ่ได้ตั้งกล้องเนาะไม่เนาะสติ๊กถือเองเพราะว่ายันยันจะโทรศัพท์ตกน้ำพี่น้อง
แต่ แต่ อยู่บ้านเขาไม่ได้ใส่ไข่ค่ะ
แห้งมีอยู่เครื่องเดียวอยู่
สีไข่
พร้อมกับเสียงกบเสียงเขียดเนาะ มีคนเล่นกีตาร์ให้ให้ฟังด้วยจ้ะ
มีกบอยู่สองตัว
มีกบอยู่สองตัวเอาเหรอ
เสียง
ลูกผ่ามาเข้าเรื่อง
<laughs>
ใช่ใช่ เรื่องคือกันอีก
อ๋อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนจีเขาจีแล้วเนาะจ้ะเนาะพักเบรกแป๊บหนึ่งจ้ะ
โซ
อืม
ไม่เปิดมันต้อง
ให้นั่นนั่นเปิด
มาม่าสวดจุ่มกลุ่มอยู่
ไม่
ทำไมต้องค่อยก่อน
เร็ว
ทำไมต้อง มันใส่เรื่องเนี่ย
ๆสีดำ มันเริ่มร้อนเนาะ
เริ่มใส่เครื่องปรุงแล้วเนาะจ้ะเนาะ
อยากถอดเสื้อแล้วเนี่ย
ส่วนข้าวจี่เราก็เริ่มจะไหม้แล้วค่ะ
ไม่
<laughs> ไฟมันแรงเหรอ
เอาโซเลือกทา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 ไข่ทาไข่
ทาไข่ทาไข่
โอ้ยโอ้ย
ค่ะสวยๆนะคะ
เป็นเมาเมาแล้วกว่าเป็นมึนๆแล้ว
เมาแล้วเหรอเมาอะไรอ่ะเมาควันเหรอ
เมาควัน
อ๋อ อะไรนะเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
เนียน
เป็นเหมือนเล่งๆกำลังจะเอาผู้ชายเล็งผู้ชาย
เนียน หนักนะหนัก
เป็นเหมือน
ไว้
นะดูดีๆนะ
เล่นๆ
เป็นแบบเล่งๆเล็งผู้ชายไว้อย่างเงี้ยแล้วรีบกินแล้วจะได้ไปขอบงขอเบอร์
โอ้ยมันมันหกแล้วนะมันมันมันดูดสิดูดดูดเออ
ดูดู
มันลายมันเต็มมันเต็ม
ดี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 
ไม่โซลา
พอแล้ว
มาเด้อจ้าพร้อมกินละจ้า
ร้องเพลงเนี่ย ตายแล้วเจ้ามีผู้สาวร้องเพลงให้ฟังด้วยอ่ะ
เนี่ย
เจ้าได้ยินไหม
เขาห้าใส่เจ้าด้วย
กลัวที่ไหนมาสิ
เออ
แม่ นะครับ
คอยจะบอกให้ว่าเจ้า
ครับ
เปล่าไม่เนาะ
น่ะแค่นี้ถ้าเป็นคุณแทน้นะมันจะไม่ได้เล่นเลยเกมนี้นะ
เสร็จแล วลูกชาย มันร้อนนะลูก ร้อนนะลูกเป่าด้วยเป่าด้วยดูลูกชายกินข้าวจี่ทุกคน
ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่น
กินข้าวจี่ค่ะ แซ่บปะ
ถ้าพี่เห็นเล่นนะนะถ้าเป็นเสียงผู้หญิงคนจะไปช่วยเขา
เว้ย มาหนูแม่บีให้
ไม่ไม่คุณแทนจะไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าถ้าเล่นคือ
อึบ ว้าอร่อยเปล่า
อร่อย
อืมแซ่บไหมแซ่บไหม
อร่อย
โอ้ยอร่อยก็บอกว่าแซ่บแซ่บก็บอกว่าอร่อย เอาแซ่บก็คือแซ่บไปละ ไม่เลยใช่ไหม
ดำจริงๆ
ชิมมาม่าเบิ้งหาแซ่บบ่
น้ำก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอลูก
ไม่เป็นไร
มาม่าก็เต็มหม้อเลยจ้า
ถ้าเจอกินน้ำ
ไฟมันแรงอะข้างในมันยังไม่นั่นเลย
มาเด้อจ้าเพื่อนๆมาเด้อจ้าสติกับสิข้อโต้กี่เข่าก็เด้อจ้าเนาะกี่เข่ากับบรรยากาศริมคลองไงแหละ กินแบบ
พี่มนต์เลยกินให้เจอ
บ้านๆไหนๆจะกินให้ค่อยดูหน่อยสิ
มันลง
มันร้อนเหรอไม่ต้องเป่านะไม่ต้องเป่า
ตายเลย
<laughs> แซ่บบ่
พ่อ
ฮ้อนอ๋อ
แซ่บ
บอกว่าไม่ต้องเป่าเป่าทำไม
โอ้
<laughs>
สุดยอดอ่ะ
บรรยากาศสวยๆจ้ะ แบบ
เออ
กินอยู่ในบ้านนี่แหละใกล้ๆบ้านนี่แหละ สติกสิขอจบคลิปก่อนเด้อจ้าไปแล้วจ้ากินมาม่าเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อกินน้ำกันจ้าข้าวจี่จ้าฟิงไฟเนาะอากาศยามหนาว เอาไว้พอกันคลิปใหม่เด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย